เสียงอย่างยายเวท
เสียงหมอลำปรารถนา
อ๋อบอกอ้าเสียงเสียงเพลงเขาฮ้องไง
ใช่เพราะจังเลย
วันหนาบ้า เอฟ ซี ตัวยงทุกคนเบิ่งมือละสามสิบรอบ <laughs> วันนั้นเราเปิดเพลงพังอยู่ได้ตอนนี้ก็ได้อ้าวสวัสดีค่ะ
พอลองหน่อยไปอาบ สวัสดีค่ะ
ขอโทษเด้ออ่านจื่อหน้าลืมชื่อ
ยายเรียน
อ๋อยายเรียนจ้า
ยายเลียนยายเลียน
ยายเรียนยาย
เอา
ยาย
เรียน
ยายเรียนจ้า
เรียน
ยายเรียน
ยายเรียนจ้า
จ้า
เอ้า
เป็นยังไงฟังเพลงเพิ่นแล้วฮะ
สวัสดีจ้า เป็นไหนม่วนอยู่บ่ยาย
ม่วน
ม้อยมา
นี่ยกโปแถมก้อย
ฝากติดตาม
ยกโปแถมก้อย
ฝากเข้าไปกดเบิ่งเด้
จ้าฝาก
อเดี๋ยวจะมี
โอเคค่
ไอเด้ อ
เพลงเพลงใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ
ะ จะจากเพลงอัดจากเพลง
เพลงเดียวจ้า
โอ้เพลงเดียวก่อน เพลงเดียวนี่
ค่ะ
มาเอาอีกเด้อฝึกอีกเด้อบ้าน
จ้าจ้า คนนี้น่าจะเป็นผู้ซ้อมฟ้อนนะนี่
เออ
<laughs> นำหน้าเลย
อันนี้เป็นคู่นี่
เป็นคุณครูสอนฟ้อนอ้าวทุกคนนั่นจะเป็นขบวนบ้านพักดีเจริญเด้อ อ้าวทุกคนมื้อนี้จะเป็นมื้อแห่เนาะ
เออเป็นขบวนแห่เป็นบั้งไฟ
แม่เป็นมื้อขบวนแห่
ขนาดมินิมาร์ทขนาด
มินิมา
บ้านๆอ่านี่แหละที่เราตามหาอยู่
บานบานอ๋อ เอา สบายดียามมื้อแรงทุกคนจะอยู่ที่เฮือนยายเวทเด้ออยู่ที่อำนาจเจริญจ้า จักบ้านอย่างแหละจื่อแต่อำเภอกับอันจังหวัดทุกคนเออบ้านจากบ้านอย่างแหละเออบ่เป็นอย่างนะเอามาทักทายกันจ้าอันนี้จะเป็นตาจ้าแฟนของยายเวท <laughs> จ้าเขาสบายดีจ้าสวัสดีค่ะเอ้าสบายดียี่บอส่วงนี้โอ้กินข้าวแซ่บนอนรับ
สบายดีอยู่ โอ้ดีใจได้มายาม
จ้า ส่วนนั้นอ่าตาเพิ่นไปท่าแขกนะไปยามไปยามจังหวัด <laughs> แต่ยังไม่ได้ไปเฮือนเถื่อเดี๋ยวโอกาสหน้าคันได้มาอีกเดี๋ยวชีเอา น้ำอมฤตเหล้าขาวมาฝาก <laughs> จ้าตบเองเลยนะนี่นะเออ
ไปอยู่
จ้าจ้าเอ้ามี
ไปเที่ยวขมวนอยู่อีกอยู่
มีโอกาสได้ไปอีกเด้อเออไปเบิ่งลงกันเหล่าเด้
แม่น
จ้า <laughs> ตอนนี้ก็เราขยายพื้นที่เออเอ้าสะดวกสบายแล้วบัดนี้นะ
เออ ไป
อ้าวน้องเบลล่า
เดี๋ยวมีโอกาสก็ได้ไปคือเก่า
จ้า จ้า ป้าป้าบัดนี้ไปทักทาย ยายเวทกันดีกว่าสวัสดีค่ะยายเวทสวัสดียามมื้อแรงจ้าโอ๊ย
สวัสดีค่ะอีลาคนสวย
เหลื่อมตาแน่นอนเลย
เฮ้
ต้องเหลื่อมตาแน่นอนเอ
ย
อเอาเสียงอย่างยายเวท
แม่จีบ เสียงหมอลำปรารถนา
อ๋อบอกอ้าเสียงเสียงเพลงเขาฮ้องไง
ใช่เพราะจังเลย
วันหนาบ้า เอฟ ซี ตัวยงทุกคนเบิ่งมือละสามสิบรอบ วันนั้นเราเปิดเพลงพังอยู่ได้ตอนนี้ก็ได้โอ้ยคือคืนอลีนะทุกคนเอากำลังม่วนเลยเนาะ
นี่ไหม นี่ไหมละมวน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 
นี่เตรียมข้าวเตรียมของเออจ้าขออ้นุญาตเด้อขออนุญาตกินข้าวนำแล้วก็นอนพักผ่อนอยู่บ้านเด้อ
เว ยเก่งมากเก่งมาก เฮ้ยบ่ต้องขอเอาเลยทำเฮียนเจ้าของแล้วลูกหลานเด้อเออทำเฮียนเจ้าของ
เอา จ้าจ้าขอบคุณค่ะ ค่ะเอ้า
แม่คิดฮอดเจ้าอยู่
เออจ้า
เออ เจ้า
เอ้าสุนั้นไปประเทศลาวแล้วสุนี้มาเยี่ยมถึงเฮือนเลยอ่ะเออ่แล้ว
แม นเอาเขาสิไป
อันนี้ผู้ใดเนี่ยผู้ใด ทำไมมันเอาไปมามาสุดนี้ถึงหน้าแหล่ๆจังเลย
นี่มันเป็นหยังอันนี้ อุไปอาบแดดมาเนาะ
เอาแดดมาว่าฝรั่งหน่อยวันนี้
อาบแดดมาอาบแดดมา
พลังหน่อยพลัง
เออ
เอาสวัสดีค่ะ
หน่อยเพื่ออาบ สวัสดีค่ะ
ขอโทษเด้ออ่านจื่อหน้าลืมชื่อ
ยายเรียน
อ๋อยายเรียนจ้
ยายเรียนยายเรียน
ยายเรียนยาย
าเอา
ยาย
เรียน
ยายเรียนจ้า
เรียน
ยายเรียน
ยายเรียน
จ้า
อืม
จ้าเอา
เป็นยังไงฟังเพลงเพิ่นแล้วฮะ
สวัสดีจ้า เป็นไหนม่วนอยู่บ่ยาย
ม่วน
มวยมา
เนี่ยยกโปแถมก้อย
ฝากติดตาม
ยกโปแถมก้อย
ฝากเข้าไปกดเบิ่งเด้
จ้าฝาก
อเดี๋ยวจะมี
โอเคค่ะ
หน่อยเด้ อ
เพลงเพลงใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ
ได้จากเพลงอัดจากเพลง
เพลงเดียวจ้า
โอ้เพลงเดียวก่อนเพลงเดียวนี่
ค่ะ
มาเอาอีกเด้อฝึกอีกเด้อบ้าน
จ้าจ้า ขอบคุณค่ะเอ้ากำลังใจที่ดี
กับเพลงเดียวเออ
เอาก็ลองเพลงม่วนเหรอวะ
จ้า
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่าประเทศไปน้ำกันนั่นรัก
ครับเดี๋ยวให้ผู้ศิวิไลแต่งให้อีกครับ
อันนี้อาจารย์ผู้จ้า
แม่น
อาจารย์ผู้ศิวิไล
จ้า
โอ้เอาเก่ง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 นะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
ครับ
ก้าวหน้าก้าวหน้าลูก
ครับผมครับผม
ค่ะ
เจริญเจริญเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็จะขึ้นเวทีร้องอยู่เอ่อ
ดีใจนะเนาะ
เฮ้ย
อยู่ไส
อยู่บ้านม่วง
โอ้ยมวยมวยบ่โอ้
วันวันที่เจ็ดเออไปไหม
สุภาชัยกากเกษตรเด้
ไปอยู่
นี่ยาย
ต้องไปเบิ่งเด้อ
ไปแล้ว
ยายเวทกับซีพีเอสเขาปุ่น
เออไปเบิ่งดู
สิหอบร้านไปน้ำแน่นั่น
เอาหอบร้านไปนั่ม
โอ้ หลานน้อยบ่
สองหอบร้านไปน้ำ
เออ
โอ้หลานกำลังหยอกกันเลยคือคือไอ้ทุกคนมาบ้านมาส่อง
เอาร้านไปนั่ม นี่ ลูกลูกไอ้ม่อนเนี่ย
จะเอ๋ โอ้บ้า
ลูก สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องของขวัญค่ะ
น้องของขวัญ
น้องของขวัญ
สวัสดีค่ะ
หยอกเลยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะตากแดดน้ำเดียวนี่ต้องตากแดดน้ำเดียวแน่นอน
ว่าว่าจะว่าไปน้ำแน่นอนเลย
น้อง นี่น้องของขวัญ
เพิ่นละร้องเพลงมวนแต่ยังวะเสียงเพิ่นได้นี่นะ
ขอบคุณค่ะ อ้าวมีแต่คนยอมเนี่ยเอาซีมุดจะ
แล้วก็โยมมาย่อง
ม้วนบ่
บอกอะไรดิ
ได้บาทบ่ยังมาย่องอีหลีความจริงล่ะ
เอา
จ้าขอบคุณค่ะ
ก็ม้วนเอาม้วนกับฝากติดตามผลงานเพลง
เอา
เนี่
จ้
ย
น้องปรารถนาศรีวิไล
า
ศรีวิไลบอกเออ
ศรีวิไลเด้อ
ปรารถนาศรีวิไลได้เพิ่นมีนามสกุลนะได้
โอเคค่ะ เยี่ยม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 
<laughs> ครับ
ค่ะ
จ้า
มาโปรโมทอำนาจเจริญมาไหม
ครับผมมา มาเป็นเพื่อนแรกของเพื่อนเลยวันนี้นะ
บอกน้ำเน่บอกน้ำเน่
ยายเรียน
เอาเอาสาว
ยายเรียน
นี่ยายเรียนกับ
<laughs> ยายเรียนกัน
มามา
ยายแหววยายแหววกับตาแขก
ยายวาด ว้ายตาย
<laughs>
เอาเอา
อันนี้นี่ยายเวียนนะนี่พี่น้องสามคน
ยาย
โอ้มานี่มา
ยายเวียน
ยายเวียนอยากอายคน
โอ้
ยายเวียนอันนี้ยายเวียน
ยายเวียน
ยายเวียนสวีเดนนะนั่นน่ะ
เฮ้อ
โอ้
อยากอายยายเหวียน
เฮ้อ
ยายเวียนสวีเดนโอ
ที่ไปประเทศลาวเล่าอีก
้
ยายยายยายเวียน
เราอายกองเออเราเขินจ้าว่าเป็นอย่างจ้าเอ้าทางพี่พี่เลอเนาะนี่นะ เฮ็ดเมนูอย่างมื้อนี้อ่ะสิเฮ็ดเมนูอย่างกินแรงเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้เฮ็ดเมนูอย่างจ้า
นี่มาลาบตัวครับ
ลาบบ่
ครับ
อ๋อ อันนี้เนื้ออย่างจ้ะ
เนื้องัวครับ
เนื้องัวโอ้ ลาบบ่หรือว่าเฮ็ดน้ำตก
น่าจะน้ำตกเหรอครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะเอ้ารอชิมกึ่มมึงนะ
ครับ ครับ
ไปพูดเลยพี่
หมูหันครับเอาไหมครับ
คนหนาขี้ดื้อมากเลยนะเกือบเนี่ย <laughs> เอาทุกคนฟังเพลงไปเนาะฟังเพลงอ่ะเพลงเฮาเน่อาจารย์ผู้เน่จ้า นี่เอาเอาละไอกองในทาง <laughs> จ้าเมื่อกี้เข้าแรงแล้วกันจ้าอยู่นี่แหละอยู่อ่าเฮือนยายเวทนี่แหละเออฝากท้องหน่อยเด้อ <laughs> จ้าจ้าเอามาเบิ่งทางพี่กันเห็นว่าสิเฮ็ดเมนูอ่ายำพร้อมทุกคนนี่พี่น้อยคนสวย
กว่าจะเสร็จ
ป้ามึกนะมึกอะไรอย่างแรกอันเนี้ยกระต่อยกระแตวเนี่ยอ๋อกระดอง
มือกระดอง มือกระดองเล็ก
จ้าทำเมนูอะไรจ๊ะ จ้ามื้ออื่นบ้าลินบุญทุกคน โอ้ต้มเล้งทุกคนเนาะมื้อนี้จะมีแบบต้มเส้นในเออต้มมาก๋วยจั๊บทุกคนแล้วก็เฮ็ดยำเห็นยายแหววคนมาว่าจะเฮ็ดข้าวปุ้นพร้อมทุกคนเนาะน้ำขนมจีนน้ำยาน้ำยากะทิอะไรทุกคนโอ้เมนูมื้อนี้ก็คือหลากหลายเลยทุกคนมีโอกาสได้มาลินเฮือนยายเวทเด้อ คุณน่ะฟังเพลงไปพร้อม เอ้าเพลงอาจารย์ทุกคน นี่ ตอนนี้คนเบิ่งกะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแล้ว นี่ ฟังเพลงไปพร้อมทุกคน มื้ออื่นก็น่าจะมีพิธีการผูกแขนทุกคนเนาะเออเอ้า มื้อนี้กะเดี๋ยว รอกินข้าวทุกคนรอกินข้าวกินน้ำเนาะ
ปาดปาด
ฮะ
มือนี้มาก็ดูน้ำไฟมือนี้ไปไปไปกันได้ผลเฮา
อ๋อ
บ้านมือ
ยายเรียนจะไปเต้นไหมวะ
เรียกมาเต้นอาหาร
เอ้ยบางยายเรียนเต้น
หนูแห่กี่หมู่บ้านเขาพูดหน่อยค่ะ
อ๋อแห่จากหมู่บ้านจ้ะ
สิบ
สิบหมู่บ้าน
แม่
ปา
นี่ก็จะ
โอ้สิบคณะเลยเอาทุกคนมืออื่นค่ะพาไปเบิ่ง
ไปเบิ่งมาห้าหมื่นมันบายบายเขาเจ้าสิเฮ็ด
บุญบั้งไฟเนาะอยู่ที่อำนาจเจริญเออเอาถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
ให้บุญบั้งไฟบายเขาจะกระจวดมือวันที่หนึ่ง
ทางพี่กับเจ้าเฮ็ดจัดไว้เนาะบุญบั้งไฟเนาะ
ฮะ
ทางพี่กับเจ้าจัดไว้เนาะบุญบั้งไฟอยู่บ้านอยู่บ้านยังพันปันเลย
ว่าจะพาตำบลเนี่ยนี่
จ้าโอ้ตำบล จ้า
อุ้ย
เอ้าบนนะ <laughs> กำลังวุ่นๆเลยเด็กๆตอนนี้ <laughs> นี่ เอาทุกคนเรากินข้าวเด้อ ทางนี้เด้วอยองท้องปุ้งถือกระบุงรอบบาน
<laughs> โอ้ยเว้าไปอือเอากระทีลังกาสามตลบฮะ
เอ้า หน้าเจ้าคือเหลืองๆไอ้แค่หน้าเจ้าคือเหลืองแท้
มือไฟอ่ะ
อ๋อ ว้าวน่ากินน่ากิน
อื่นแห่งคักก็อื่นเด้อ เอออื่นแห่งคักก็อื่นเด้อ
ยำจ้าพี่น้อยทำเองจ้า แม่นจ้ายำจ้าหัวหน้าปลา เอ้าให้คุณยายมันตักก่อน <laughs> ว่าน่ากินน่ากินอ่ะเออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ในอยู่ในกินหลากหลายเลย เอ้าเอาเรามากินข้าวน้ำดี
บัวแล้วไปกินเนี่ยเหล้าบัวแล้วถ่า
<laughs> อ๋อจ้า
เราได้ย่ำแล้วเราได้ย่ำแล้ว
อ๋อโอเค เอ้ามื้ออื่นค่อยกินน้ำกัน จ้ะเออเออค่อยกินเนาะ มาทุกคนมากินข้าวแลงนำกันจ้า คุณนะโอ้มีลาบ นี่ลาบน้ำตกนี่ น้ำตกแล้วก็มีหมูปิ้นมื้อเช้านี้ทุกคนนี่ เอา มามากินน้ำกันจ้า แล้วก็มีตำมะหุ่งพร้อมทุกคนอยู่ทางพุทธแหละตำมะหุ่งเนาะ เออ เอากินเลยกินเลยเซิร์ฟแซฟเลยเด้อเอา กินข้าวกันเลยจ้า ส่วนเฮาทากันก่อนทุกคน นี่
เล่ไม่เอามาละไป
ทักทายสบายดียามมื้อเช้าทุกคน อยู่ที่บ้านหนองตาไกเด้อ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด อ่าหนองตาไกเนาะ วัดบ้านหนองตาไกทุกคน มาเฮ็ดบุญกันจ้า ตอนนี้ก็หกโมงแล้วเนาะ ทางพุ้นรู้สึกว่ามีเวทีทุกคน อ่านมาดูค่ะ บุญเดือนหกบุญบั้งไฟโอ้ เวทีบุญบั้งไฟทุกคน เอ้า มื้อนี้ น่าจะมีงานบุญบั้งไฟทุกคน จัดอยู่ที่บ้านหนองตาไกนี่แหละ นี่กำลังคึกคืนเลยนะ จักโทรโข่งยักษ์ปีสังเนาะเอออันนี้จะเป็นโต๊ะเป็นเต็นท์เนาะน่าจะเป็นบ่อนอ่า อ่าทานอย่างนี้ทุกคนเป็นโฮงทานเนาะพระเจ้าน่าจะเฮ็ดโฮงทานทุกคน เอ้า เฮากลับมากับพี่แหววแล้วก็ อ่าตาเพิ่นเนาะเออ เอาเนี่ยอยู่ในกินมา มาตรงนี้แหละทุกคนนี่ มาเฮ็ดจังหัน
สิมาหับเอาวันที่ยี่สิบพุ่นละจ้ะ
อื มในอยู่ในกินเยอะแยะเลย <laughs> สวัสดีค่ะ
เอาแนวกินมาส่ง
สวัสดีค่ะ <laughs> อ่า เอา
แต่ตาไหวเงินมันหลายเนาะ
เอาแล้วกินมาส่ง อ้าวตาตาเพิ่นกัน ตาเพิ่นกันโฆษณา <laughs> จ้า สวัสดีจ้า อืม เอา มาเอาในอยู่ในกินใส่พานทุกคนแล้วก็เอาขึ้นเทิงกูแหละไปจังหันอยู่วัดกูแหละ นี่ ประมาณนี้เนาะโอ้บ่เอา นี่แหละ คนเวลาหน่อยทุกคนก็เอาอาหารมาส่งเนาะพอดีเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลทุกคน ตอนนี้ก็คือในเวลาใส่บาตรแล้วนะ เออ นี่ก็เจ้าอ่าพอออกก็เจ้าก็เอาอ่าบาตรเนาะมาตั้งเนาะเดี๋ยวนับเบิ่งกันว่ามีจักมีจักบาททุกคนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้มีเก้าบาทจ้า ในญาติโยมทุกคนผู้เฒ่าผู้แก่เนาะผู้อาวุโสนี่แหละพากันมาใส่บาตรอ่า เป็นอ่าข้าวเหนียวทุกคนนะใส่ข้าวเหนียวเนาะนี่ ใส่บาตรข้าวเหนียวเด้อคล้ายๆกับอยู่หลวงพระบางอะทุกคน เออ แต่ว่าอยู่หลวงพระบางกะก็จะใส่อยู่แถวแคมทางเนาะอันนี้ก็คือใส่อยู่ในศาลาเลยจ้า เอาอนุโมทนาสาธุทุกคน เห็นไอ้ไอ้แหววว่าว่าอ่ามื้อนี้พระจะมาหลายกว่าหมู่ทุกคนเพราะว่าเป็นมื้อมื้อบุญแน่บุญบั้งไฟแน่ทุกคนก็จะมีพระแต่ภูเขาพุ่นแหละลงมา ลงมาอยู่วัดอ่าบ้านหนองตาไกทุกคนเนาะนี่ เอาญาติโยม ใส่บาตรกันเต็มเลยจ้าสาธุเด้อ นี่ทุกคน เอาทุกคนตอนนี้เราก็ตักบาตรแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะก็บ่ได้หยาดน้ำอีหยังดอกเออเพราะว่ามันเป็นงานฟ้าวแน่เอ้าบ่เป็นหยังทุกคนเนาะบ่อยากบ่ได้หยาดน้ำก็ถือว่าได้บุญแล้วแหละเออเอ้า เป็นการตักบาตรข้าวเหนียวทุกคนเนาะเออเพราะว่ากับแนวอยู่แนวกินกับเจ้าก็จะอยู่แถวโรงทานพู้นแหละเอ้าเห็นพี่แหววเพิ่นเว้าเนาะแต่ปกติแล้วก็จะมีขนมข้าวต้มจากนมพี่ช้างทุกคน ใส่ในบาตรเนาะแต่ว่าอันวัดนี้ก็จะเป็นแบบใส่แต่ข้าวใส่แต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวทุกคนเนาะส่วนแนวอยู่แนวกับก็จะอยู่ที่โรงทานต่างหากจ้าก็เจ้าก็จะเอาใส่ผ้าขาวแล้วก็ขึ้นไปอ่าไปเคนเนาะ ไปเคนกับเจ้าฮ้อง นั่นแหละให้ไปจังหันไปหยังอยู่ทางอันเทิงพุ่นแหละทุกคน เอาประมาณนี้จ้าอิ่มบุญอิ่มศีลแล้วจ้า จุดตรงนี้ทุกคนกับเจ้าก็จะมีบุญอ่าบั้งไฟพร้อมนะมือนี้แหละทุกคนมือแรกเลยเด้อนี่นะทางพุ้นจะเป็นเวทีทุกคน นี่ แถวนี้ก็จะมีโต๊ะมีตั่งแล้วน่าจะเป็นโรงทานนะเออเอา ประมาณนี้ทุกคน สิมีจากหมู่บ้านเนาะนี่นะ เออกระเจ้าก็จะแห่มาแต่หน้าบ้านพี่แหววเลยทุกคนเออมาแบบหลายๆหลายๆหมู่บ้านเลยนะแต่เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ากระเจ้าสีจูดบั้งไฟอยู่ใส่ทุกคนอืม ป่ะเดินกันดีกว่า ขามาเฮามาในรถทุกคนขากลับเฮาย่างเมื่อเด้อ อืม
ที่ว่าอันนั้นบอกห้า ที่ว่าพังบอก
อ่ะ
บ่ บ่อย่ารถพัง
เออนะตุยนะ
นี่ค่ะ
ยกยกหลอกยกมาแล้ว
อืมนี่ก็ยกล้ออีก อัดสามได้ไหม <laughs> อัดสามได้ปะ หนังกระตา
แล้วสิไปส่งได้หัน
เอาเหรอ
สิไปส่งได้หันนะ
เฮ้ยขันมาคนเดียวแล้วน่าจะไปส่งกันอยู่นะ
สิไปส่งกันนะนะ ไปส่งไหมคนว่ารู้จักบ้านไหมอยู่บ้านยายเวทรู้จักเดี๋ยวไปส่งคนว่า
คนน่ะ ว้ามีการไปส่งเหรอ เออมาคนสวยเหรอ
เท่าลูกสาว
เออ
<laughs> อายุเท่าลูกสาว
พี่ดื้อเติบ
ก็เลยจะไปส่งกันนะ
เอา วัดหนองตะไกเนาะ
วัดบ้านหนองตาใกล้
อ๋อสร้างพศสองห้าห้าศูนย์
บออันนี้อันนี้เฉพาะอันนี้เฉยๆ
โอ้อันนี้เลย
เฉพาะเฉพาะประตูอันนี้เฉย
อ๋อ เอาทุกคน
ๆนี่ไงบั้งไฟน้อย
นี่บอกบังไฟ
บั้งไฟน้อยเริ่มมาขายบั้งไฟน้อยเอาไปจุดเล่น
ป้า แล้วก็จะไปจูดบังไฟอยู่ตรงไหน
โอ้อยู่ข้างนอก
คุณหมอท่องหน้าไปเนาะ
ตรงหน้า
อ๋อคนหน้าบังไฟ
อันนี้ค่ะขายบั้งไฟน้อย
เออบังไฟน้อย
เจ้าฟ้อนหน้าเวทีนี่บ่แม่น
วะ
ไปทางไหนดี
พี่เพื่อ
อิมินา สกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา
สาธุ
เออจุดโลดจุดไม่บ่ผิดเพราะว่าบ่ผิดบ่ผิด
เอาทุกคนอันนี้จะเป็นวิธีการผูกแขนเนาะ
แต่ไฟใต้ทางนี้ยังบ่เว้าเลย ยังบ่มีหน้าน้ำเลย
นี่ผูกแขนคนนั้นเด้อนะคนเสื้อขาวนั่นแหละเออจะไปเป็นทหารแล้ว
เป็นอยู่ลืม เออยังก็ตื่นเตียว
เอาอันนี้ก็เป็นญาติพี่น้องเนาะเป็นป้าป้าอาอาคนไกลบ้านเนี่ยทุกคนก็มาผูกแขนกันเต็มเลย
เพราะว่าตื่นเตียว เรื่อง เอาไหมเรื่องเอาไหม เรื่องไป
นี่
นะ
<laughs> ผูกแขน
ได้อยู่ครับ
ลูกควายลูกชาย
ได้ได้อยู่ดอกก็ได้กินอ่ะ
อ๋อให้ลูกชาย
ชาย
ให้ลูกชาย
ทหาร
เป็นทหารแล้ว
นายสิบแล้ว
โอ้นายสิบเลยเอาทุกคนมาผูกแขนให้ลูกชายจ้า ลูกชาย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
มาผูกแขนมาเนี่ย รับน้ำมนต์ <laughs> เอา
ใหญ่ใหญ่
กอดหนีหนีกอดเขา พันเอก
พันเอก <laughs> เป็นพันเอกเนาะ <laughs> อ๋อเป็นนายพลสินี่เออเอา ไม่เป็นนายพลเด้อ <laughs> ผูกแขนเอาขวัญทุกคนจะไปเฮียนนายสิบแล้ว นี่ ลูกของยายเวทเนาะเออ สาธุ <laughs> เอาทุกคนค่ะขบวนที่สองเด้อนี่นะขบวนที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้ว อันนี้จะเป็นขบวนที่สองจ้า ป้าดบังไฟคือมาเยอะแท้เนาะเห็นอ่าเจ้าของพื้นที่ว่าว่ามีทั้งหมดสิบเอ็ดขบวนทุกคนเนาะสิบเอ็ดขบวนมาเด้อ เอาคนนั้นก็สีดสีดน้ำพอมันฮ้อนทุกคนยิ้วยิ้วยิ้ว เอ้ ป้า คนหนาเด็กๆกันนะ <laughs> บ้านหนองตาไกเนาะนี่นะ อืม เอาทุกคนเปียกไปพร้อมบางนี่ฝนเป็นฝนฟอยนะซี่เราเองพ้นเพราะว่ามันมันฮ้อนแห้งอ่ะเออ ยูยู เอ๊ะ เอาคือมาฟ้อนล่ะ ป้ามีเงาะป่านั่น โอ้ เงาะป่า ป้าค่ะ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 ปวดหลาย อ้อมีการเป่าปี น่ารักน่ารัก วิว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  นะ อ่า ค่ะฟ้อนงามหลายจ้าถึงว่าจะแดกกับประวัติเลยนะเออ นี่ กระบวนที่สามทุกคน เอาคือคืนพอสมควรเลยนะ โอ้ คนนี้น่าจะเป็นผู้ซ้อมฟ้อนนะนี่ <laughs> นำหน้าเลย เป็นคุณครูสอนฟ้อนเอาทุกคนนั่นจะเป็นขบวนบ้านพักดีเจริญเด้อ อ่า ขบวนบั้งไฟขบวนที่สามทุกคนไปเลยแค่อ้าวผู้สาวแล้วสาวผู้สาว
เอาเอาฟ้อนแต่มองนั้น
<laughs> มาฮอที่ผู้แม่แม่นเจ้าฟ้อนแต่มองนั้นเด้อมันฮ้อนหลาย
ฟ้อนแต่มองนั้นมันฮ้อนก็เลย
เอานี่ขบวนที่สามจ้า
มันฮ้อนก็เลยต้องแยกย้ายก่อน
สวัสดีค่ะมีทุกคนสวยๆเนาะ
ถ้าจะเบิ้งขบวนต้องไปเบิ้งน้ำมูล
แม่นใครจะเบิ่งขบวนก็ต้องไปเบิ่งอยู่ตรงนู้นนะทุกคน เอาตอนนี้ก็คือแดดร้อนอีหลีเนาะก็ฟ้อนแต่มองห่มมาเลยทุกคนมองแดดกันได้ย่างเอานะ ย่างให้ขบวนเอา ไป เข้ากันย่างไปน้ำเขาแล้วก็ฟ้อนน้ำเขานะ มา สงกรานต์อีกฮอปะเนี่ย มั่วอะไรมั่วอะไรทุกคนเห็นปลาสงกรานต์นะ
ไฟฮะบุญบั้งไฟ
แม น
โอ้เย็นแท้โอ้ <laughs> บุญบั้งไฟบ้านเอ่อหนองตะไก้
ชีวิตมัน น้องนะเออน้องตะไคร้
อำเภออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ โอ้
อ้าวทุกคนมื้อนี้จะเป็นมื้อแห่เนาะ
เออเป็นขบวนแห่เป็นบั้งไฟ
แม่เป็นมื้อขบวนแห่
ขนาด มินิมาร์ทขนาด
มินิมา
บานๆอ่านี่แหละที่เราตามหาอยู่
บานบานๆโอ เนาะ
บั้งไฟประมาณนี้เอาบ่ต้องบ่ต้องบั้งไฟใหญ่ก็ได้บั้งไฟน้อยๆเดี๋ยวที่ไหนได้เบิ่งกันแน่นอนเลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้เบิ่งกันแน่นอน
กับบุญบ้านเออบุญบั้งไฟโอ้ยคักเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพรุ่งนี้ได้เบิ่งกันแน่นอน
พูดให้ว่า
เอาทุกคน เอาทุกคนประมาณนี้จ้าหมวดหลายหมวดหลายจ้า พรุ่งนี้ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งก็จะจุบังไฟ
โอ้ยเป๊ะหมดเลย
วันนี้ขบวนแห่เด้อ โอ้หนานี่ก็ซีใส่ผู้นั้นซีใส่ผู้นี้อยู่
สิไล่สิไล่สิไล่ สิไล่สิไล่ สิไล่